สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะกับตัวประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบัน คันนี้warranty ศูนย์นะคะ หมดเดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นตัว Adaptive แอล อี ดี ปรับตามทิศทางของการหมุนของพวงมาลัย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ระบบการทำงานนะคะของไฟสูงอัตโนมัติ park sensor ด้านหน้า ระบบไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ ใครที่สนใจตัวดีเซลนะคะ อย่าพลาดคันนี้นะคะ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี ตัวสปอร์ต เป็นตัวโฉมปัจจุบันและเป็นตัวประตูดูด มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ยางพร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวกระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะส่องสว่างสวยงามมากๆ มาพร้อมกับกล้องมองหลังและก็park sensor ตัวฝาท้ายนะคะ เป็นแบบเตะเปิด ด้านหลังยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ รถรุ่นนี้คันนี้นะคะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเดินทางไกลได้นะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ใช้ได้ทุกโอกาส คันนี้มาพร้อมกับตัวท่อคู่ ภายในตัวรถนะคะ จะออกสีน้ำตาลอิฐ เริ่มจากด้านข้างก่อนนะคะ เป็นตัวกระจกไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า มาพร้อมกับการตกแต่งของลายไม้ พร้อมไฟ ambient light นะคะ ไฟสีฟ้าๆนะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศภายในรถ เบาะเป็นเบาะออกในแนวสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า memory ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control พร้อมระบบช่วยลดความเร็ว คันนี้นะคะวิ่งที่ แปดหมื่น กิโลเป็นรถมือเดียวค่ะ มีประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด มีwarranty BSI นะคะ หมดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าจอนะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ปุ่ม iDrive ระบบสั่งงานด้วย iDrive ด้วยการเคลื่อนไหวของมือ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Navigator ยู เอส บี Hi-Fi มาพร้อมกับกล้องมองหลัง และกระจกมองหลังนะคะ ปรับลดแสงอัตโนมัติ เจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังนะคะ จากศูนย์ บี เอ็ม กุญแจรีโมทนะคะ พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูล Display Key กุญแจจะเป็นตัว Keyless Go มาพร้อมกับตัวปุ่ม Start และกระจกมองหลังฝั่งคนขับนะคะ สามารถตัดแสงอัตโนมัติ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ระยะช่วยจอดหน้าหลัง ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ แปด Speed เป็นตัวเกียร์ไฟฟ้าขับดีมากๆนะคะ โหมดการขับขี่ Eco Pro Comfort Sport ส่วนเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้า เป็นเครื่องยนต์ตัว สี่ สูบ Twin Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที มาพร้อมความประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้นะคะขับได้ทุกโอกาสนะคะ ภายในจะบอกได้เลยว่าใหม่มากๆค่ะ มาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีม่านด้านข้างนะคะ และม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้า เปิดปิดไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังนะคะ สามารถปรับได้ มาพร้อมกับที่วางแขนนะคะ และที่วางแก้วน้ำ ถ้าไม่ใช้นะคะ สามารถพับเก็บได้ ส่วนประตูนะคะ เป็นประตูดูดทั้งสี่บานค่ะ ปิดแบบเบาๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจรถสวยๆ สภาพดีๆนะคะ ต้องมาดูที่ ร้อยห้า CARCENTER ค่ะ รถคันนี้ประวัติดีมากๆเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ สองล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูกันได้ เปิดบริการทุกวันค่ะ อยู่ตรงคลองสี่ ซอยรังสิตนครนายก เจ็ดสิบสี่ ตรงถนนพระองค์เจ้าสาย หรือติดตามเพจหรือ YouTube ร้อยห้า CARCENTER แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ แอท หนึ่งศูนย์ห้า CARCENTER ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวคลิปอื่นๆ หรือรถที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ วันนี้ดาวขอจบรีวิวคันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ